เสาธงสวยนะ อะ เสาธงสวยดีว่ะสวัสดี
ล็อกกุญแจป่ะครับ
อะ
ล็อกกุญแจป่ะ
อะ
ล็อกกุญแจป่ะครับ
เออเสาธงสวยดีว่ะ เสาธงใหม่ด้วย อะ เนี่ยเสาธงใหม่ด้วย
ขึ้นธงเราเลยวะล่ะ ของเราเนี่ยครับ
สวัสดีครับพี่ ผมมาติดตาม
เขาเตรียมไว้แล้วเขาเตรียมไว้แล้ว
ของ เตรียมไว้แล้วใช่ไหมครับโอเค ไปงั้นทนายมาเยี่ยมนะ
ทนายมาแล้ว
ทนาย โอเคครับ เชิญครับ
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้จริงๆแล้วเป็นวันที่เรามีการประสานกับเจ้าหน้าที่ไว้แล้วนะครับทางพี่ทนายนะครับโดยทนายรอนหรือนรเศรษฐ์เนี่ยนะครับเป็นผู้ประสานมาว่าจะขอเข้ารับของกลางพยานหลักฐานที่ถูกเจ้าหน้าที่ตรวจยึดไว้แล้วก็ทางอัยการเนี่ยไม่มีคำสั่งอายัดใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้ก็เลยจะมาเป็นครั้งที่3แล้วใช่ไหมครับที่มาครับ
ผมเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับคดีนี้นะครับสืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้นะครับทางคณะได้มีการจับกุมนะครับทางกลุ่มวีโวเมื่อวันที่ 6 มีนาเนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจยึดของกลางไว้จำนวนหลายรายการมากนะครับมีทั้งโทรศัพท์มือถือเงินสดและก็สิ่งของต่างๆนะครับต่อมานี่ทางอัยการก็ได้ยื่นฟ้องคดีต่อศาลนะครับโดยอัยการไม่ได้ขอยึดของกลางในคดีนี้แล้วก็ได้มีการทำหนังสือมายัง ผู้กำกับสน.พหลโยธินเรียบร้อยแล้วว่าของกลางในคดีนะครับจำนวนหลายรายการนี่นะครับไม่ใช่สิ่งของที่มีไว้เป็นความผิดใช้ในการกระทำความผิดหรือได้มาจากการกระทำความผิดนะครับแล้วก็ให้ทางพนักงานสอบสวนดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 85 นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับของกลางที่เรามาขอคืนเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่ของกลางที่เป็นพยานหลักฐานในคดีที่จะใช้พิสูจน์ความผิดหรือบริสุทธิ์ของจำเลยนะครับเราก็เลยมาขอคืนเพราะว่าเป็นของกลาง ที่จำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันแล้วว่าก่อนหน้านี้นะครับได้เคยมาติดต่อขอรับคืนจำนวน 2-3 ครั้งแล้วนะครับแต่ว่าก็มีข้อขัดข้องนะครับวันนี้ก็เลยจะมาติดตามนะครับอีกครั้งหนึ่งว่าทางพนักงานสอบสวนจะดำเนินการอย่างไรนะครับเพราะว่าในเมื่อทางพนักงานอัยการก็ไม่ได้ขอให้ริบหรือยึดนะครับก็คิดว่าทางพนักงานสอบสวนก็คงจะพิจารณานะครับตามหลักกฎหมายแล้วก็ขอคืนของกลางให้กับทางจำเลย
ครับขอบคุณมากครับมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ
แสดงว่ามาครบนะครับที่เป็นทางเจ้าของทรัพย์มาครบครับผมมารับเองไม่ได้มอบ
มาไม่ครบเขาก็จะส่งเป็นหนังสือมอบหน้า
ใช่
แต่ตรงนี้มีบัญชี6
ก็มันมีตัวก็คือหมายถึงว่ามีเจ้าของจริงๆกับไม่มีเจ้าของหมายถึงว่ายังไม่ได้มีของแต่ยังไม่ระบุตัวถูกป่ะ
อันนี้6
ส่วนมากมีแต่ที่เป็นเจ้าของ
อันนี้คือมีตัว
มีตัว
มีตัว
ระบุไปแล้วว่าเป็นใคร
ครับ
แต่ว่ามันมี7กับ8
ทีนี้คนที่บอกว่าเนี่ย
กับวัด
เฮ้ยโอ้โหเปิดกินเลยอ่ะโอ้โห ตั้งขายหน้าสอนอ
สำรองใช่ไหม เอาบัตรมาไหม
แล้วผมมีขอแม่คนเดียวมีขอรับ
ออกเข้าไปก่อนไหม
ไม่ผมยังไม่มา
ผมมาไม่ถึง
มีคนเดียว
ถ้าเกิดจะมาอีกก็โทรบอกผมก่อนก็ได้ แต่จะได้เซ็ตของได้เลย
ได้ครับได้
เอาที่เขาก่อนใช่ไหม พี่ก็อินเสิร์ตพี่เดี๋ยวให้ ก็เดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวเข้าไป น้องรอนี่ก่อน คือห้ามถ่ายภาพห้ามบันทึก ทุกอย่างนะครับน้องนั่งนี่ก่อน พี่อะไรยืนรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเข้าไปนี่ก่อนน้องนั่งรอแป๊บ
นี่คืออะไรปลาร้าเหรออ๋อน้ำแข็งให้
น้ำดื่มเราค่ะ
โอเค
เตรียมมาด้วย เอาแนวอยู่นะ
เป็นไงขับดีขึ้นไหม
เออ
เบรกเป็นไง
ยังไงบอกพี่นะเขาเดี๋ยวเขาจะมาแก้ให้ถ้ามันยังไม่ดี